สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในเรื่องของเสียงเพลง หรือว่าชื่นชอบในเรื่องของการตกแต่งรถนะคะ เทปนี้พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าตี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับรถคันหนึ่งที่เป็นที่สุดในเรื่องของระบบเสียงที่เร้าใจ เป็นที่สุดในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ภายใต้คอนเซปต์ของ Transformer แล้วก็เป็นที่สุดในเรื่องของการตกแต่ง body part ด้วยกับรถ Honda Civic FC คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าในรถคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ค่ะคุณผู้ชม โดยระบบเสียงของรถคันนี้นะคะ ก็เป็นแนว SQL ซึ่งสามารถฟังได้ไพเราะภายในรถ แล้วก็สามารถฟังสนุกภายนอกรถด้วยค่ะ โดยเราได้เชื่อมสัญญาณจาก Head Unit เดิมของรถนะคะไปเชื่อมเข้ากับ processor ของ Rainbow รุ่น DSP 1.8 นะคะ โดยคันนี้เนี่ยเราได้ติดตั้ง Amplifier ทั้งหมด 3 เครื่องด้วยกันนะคะ เครื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นของ Prism รุ่น SE 4.90 นะคะ ก็เป็น Amp 4 Channel 90 วัตต์คูณ4 Channel นะคะสำหรับขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นของ Prism รุ่น SQ6 นะคะ คู่หน้าแล้วก็คู่หลังสำหรับแอมป์ตัวที่ 2 นะคะ ก็เป็นของ Prism รุ่น SE 4.90 เช่นเดียวกันนะคะสำหรับขับลำโพง 4 นิ้วของ Prism รุ่น MS4 ที่ติดตั้งในบริเวณของห้องสัมภาระทางด้านหลังของรถนะคะค่ะสำหรับแอมป์ตัวที่ 3 นะคะ ก็เป็นของ Prism รุ่น SE 1.1800 นะคะ ซึ่งแอมป์ตัวนี้เนี่ยให้กำลังขับถึง 1,800 วัตต์ เหมาะสำหรับขับ sub ซึ่งเราก็ใช้ขับ sub ของ Prism รุ่น SEW 122D ที่เป็น Subwoofer 12 นิ้วของ Prism ทั้งคู่เลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและในส่วนของการออกแบบงาน Sound Concept นะคะ เราก็ได้ออกแบบภายใต้คอนเซปต์ของ Transformer นะคะ โดยอย่างแรกที่เราให้ความสำคัญเลยก็ในเรื่องของสีสันนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าสีที่เราเลือกใช้ตั้งแต่ในส่วนของคอนโซลทางด้านหน้า แผงประตู แล้วก็งาน Sound Concept ทางด้านหลังเนี่ยเราจะใช้เป็นสีก็คือสีบลอนด์สีดำด้านแล้วก็ดำเงาทั้งหมดนะคะการเลือกใช้สีไฟ LED ก็เช่นกันนะคะ ตั้งแต่ในส่วนของทางด้านหน้าเนี่ยในส่วนของบริเวณเสา A ที่เราได้หล่อขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็ได้เลือกใช้ไฟ LED เป็นสีแดงนะคะ ตกแต่งในบริเวณของขอบลำโพงนะคะค่ะในส่วนของแผงประตูทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลังนะคะ เราก็ได้ หล่อแผงประตูทางด้านบนขึ้นมาใหม่นะคะ โดยใช้วัสดุก็คือเป็นสีดำเงานะคะ ตบด้วยไฟ backlight เป็นสีแดงนะคะ เพื่อให้ดูหรูหราแล้วก็สร้างบรรยากาศสวยงามภายในรถนะคะ ทางด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าในส่วนของขอบลำโพง ไม่ว่าจะเป็นขอบลำโพงกลางแหลม แล้วก็ขอบ sub เนี่ยเราก็จะตกแต่งด้วยไฟ LED สีแดงแม้กระทั่งในส่วนของขอบตู้ลำโพงแล้วก็ตู้ sub ก็ใช้เป็นไฟ LED สีแดงเช่นเดียวกันค่ะ โดยในการ เลือกตำแหน่งติดตั้งลำโพงกลางแหลมทางด้านหลังนะคะ เพื่อให้เพลงเนี่ยฟังสนุกแล้วก็สามารถฟังได้ไพเราะภายนอกรถนะคะแล้วก็ได้เลือกตำแหน่งติดตั้งในบริเวณของฝากระโปรงท้ายนะคะ เพื่อให้ได้ใกล้เคียงกับหูผู้ฟังมากที่สุดนะคะ ส่วนของตู้ sub นะคะเราก็ได้ออกแบบตู้ sub ก็คือเป็นตู้ port แยกอิสระนะคะ โดย รูปทรงของตู้ sub เนี่ยเราก็ได้ออกแบบให้มีเหลี่ยมล้อไปกับตัวไฟท้ายของรถนะคะ ส่วนของงานติดตั้ง Amplifier นะคะ เราก็ได้ติดตั้ง Amplifier ของ Prism รุ่น SE 1.1800 ไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็เล่นระดับโดยการเราได้ติดตั้ง Amplifier ของ Prism รุ่น SE 4.90 ขนาบข้างทั้ง 2 อันนะคะ แล้วก็ปิดทับด้วยแผ่นอะคริลิกทางด้านบนนะคะ ค่ะคุณผู้ชมและรถ Honda Civic FC คันนี้นะคะ ก็เป็น New Demo Car ของทางร้าน Rocket Sound ด้วย หากคุณผู้ชมสนใจมีคำถามใดๆ หรือว่าต้องการเข้ามาทดสอบฟังเสียง ก็สามารถเข้ามาหาเรา Rocket Sound ได้ทุกๆวันเลยค่ะ Rocket Sound ที่เดียวจบ ครบทุกความต้องการ ตอบทุกสไตล์ความเป็นคุณ